สวัสดีครับท่านผู้ชมมาชมทุเรียนที่แก่แล้วนะครับผมหนามทุเรียนที่แก่ สำหรับหมอนทองนะครับใกล้จะได้ตัดแล้วลักษณะเป็นประมาณไหนครับดูลูกดูเนื้อดูหนามประมาณไหนเดี๋ยวมาชมกัน สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์หมอนทองนะครับผม ซึ่งตอนนี้อายุของเขาค่อนข้างที่จะได้อายุแล้วนะครับมีแป้ง แล้วก็มีน้ำตาลนะครับเนื้อก็พูดง่ายคือแก่แล้วนั่นแหละครับ แต่เพียงแค่ว่ารออีกสักนิดนึงนะครับอีกแค่ไม่กี่วันนะครับก็จะตัดออก ขายสู่ท้องตลาดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมสำหรับ ถ้าพูดถึงเรื่องการตัดบ่มก็สุกแล้วนะครับถือว่า มันเป็นทุเรียนที่อายุได้100วันขึ้นมาแล้วแหละนะครับ มาดูครับ ลักษณะของหนามนะท่านผู้ชม หนามนะครับ จะมีการเซตตัว นะครับให้สังเกตอะ หนามจากฐานนะครับ จากฐานนะคือฐานล่างเนี่ยจะเป็นร่องเลยนะครับก็จะมีสี ออกเทาๆน้ำตาลนะครับจะวิ่งตามร่อง นะวิ่งตามร่องซึ่งเป็นทุเรียนถ้าทุเรียนอ่อนอ่ะตรงเนี้ยจะเป็นสีเขียวอยู่เลยขอบเขาจะเป็นเขียวนะครับเขียวค่อนข้างจะชุ่มเลยแหละ จะเป็นขอบเขียวนะครับ แล้วก็หนามของเขาฐานกว้างแต่ถ้าเกิดสำหรับ ทุเรียนที่แก่แล้วเขาเซ็ตตัวนะครับเปลือก ผิวของหนามของเขานะครับ จะแงนๆนะครับผมแงนแล้วปลายหนามจะแหลมมาก ปลายหนามอาจจะล้มไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเซตตัวลงไปแล้วฐานก็จะเริ่มแคบเข้านะฮะเนี่ย จะแหลมนะฮะ จะเซตนะครับมีการแห้งตัวนะครับดูง่ายๆเลยนะฮะ ลูกร่องจะมีสีน้ำตาล สีน้ำตาลลูกร่องอันนี้คืออายุเขาได้เริ่มมี โอเคแล้วมีแป้งมีอะไรแก่แล้วพูดง่ายคือไม่มีปิดประตูอ่อนแล้วนะครับผมอันนี้ทุเรียนปิดประตูอ่อนไม่อ่อนแล้วนะฮะ เพียงแค่ว่าเขาต้องการ ให้แก่ตามเปอร์เซ็นต์นะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการท้องตลาดต้องการนั่นเอง เป็นสมัยก่อนนะครับตัดได้ สมัยนี้ไม่ได้นะครับก็คือต้องตัดตามอายุให้แก่เปอร์เซ็นต์ให้มากนะครับ มาดูลักษณะของปิงนะครับผมนี่นะ ลักษณะของปิง นะฮะ ตรงนี้นะตรงขั้วนะครับปลายขั้วช่วงต่อกันระหว่างปิงกับขั้วนะครับผมตัวเนี้ย จะเป็นปมนะครับ บวมๆออกมาเป็นเอกลักษณ์นะครับที่ บ่งบอกได้ว่าเนี่ย ฉันมีแป้ง มีน้ำตาลแล้วนะฉันพร้อมที่จะแก่ตัวแล้วนะเนื้อของฉันประมาณนี้นะครับผมนะ จากปิงลงมานะครับผม มาถึงเนี้ยตรงขั้วลงมานะฮะเป่งๆสังเกตนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็นทุเรียนอ่อนนะครับ ทุเรียนอ่อนนะตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะไม่ค่อยบวม จะค่อนข้างจะ balance กันระหว่างปิงด้านบนลงมาถึงขั้วนะครับจะเสมอกันหรืออาจจะปูดออกมาก็ปูดน้อยๆนะครับผมนิดหน่อย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะครับผมอันนี้เป็นการ บ่งชี้นะครับสถานะว่าตอนนี้ฉันอ่อนอยู่อะไรประมาณนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะสากๆหน่อยนะครับผมเนี่ย จะสากๆหน่อยนะครับ ข้างบนจะลื่นกว่านิดนึงข้างล่างสากกว่านะครับแต่ก็คือตัวนี้ไม่ค่อยประเด็นนะครับเรื่องความสาก นะให้ดูจนเนี้ยมันจะเปล่งแน่นอนครับยิ่งเปล่งออกมามากก็ยิ่งบ่งบอกถึงความแก่นะครับผม นะครับ มาดูครับการแห้งตัวของ การเซตตัวนะครับของหนามนะครับผมตั้งแต่ฐานนะครับขึ้นไปถึงปลายแล้วก็ลักษณะ ของปลายหนามอ่ะจะบิดไปด้านใดด้านหนึ่งนะแล้วก็ จะมีความเซตความแห้งนะครับของผิว นั่นเองนะครับมันเป็นการบ่งบอกได้ถึง ความแก่ของทุเรียนนะครับผม ก็ต้องแก่มากกว่านี้ก็ยิ่งดีครับจริงๆทุเรียนยิ่งแก่ยิ่งดีครับ แต่อย่าให้มันอยู่จนร่วงนะครับ คือสำหรับถ้าเราต้องการทานดีทานเองนะ ดูครับดูลักษณะหนามครับ นี่อีกไม่กี่วันตัดแล้วนะครับ ดูครับ สวยงามครับมาดู ครับท่านผู้ชม นี่นะ ดูไม่แดด อันนี้อ่อนครับ นี่มาดูครับเปรียบเทียบเลยหนามทุเรียนอ่อนนะครับเป็นยังไงมาชมครับเนี่ย ทุเรียนอ่อนนะฮะเมื่อกี้ผมให้ดูเรียน เขาแก่มีแป้งนี่ครับนี่ครับ อันนี้เป็นหนามทุเรียนที่ ยังอ่อนอยู่นะครับอ่อนเยอะเลยนะครับผมปลายหนามนะครับจะไม่ ยังคงเขียวๆเรื่อยๆนะครับ เขียวเรื่อยๆมีน้ำตาลกันนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ยังถือว่ากับรุ่นนู้นนะครับ อันเนี้ย ยังห่างกว่ากันเยอะนะครับผมอายุนะครับผมอันนี้ก็ต้องตัดทีหลังเยอะดูลักษณะฐานนะครับของหนามนะครับ ค่อนข้างจะถี่สังเกตฮะ ร่องของหนามเนี่ย คือเขาจะบีบตัวกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เริ่มแก่นะครับ ก็จะถ่างกันออก ก็ถ่างตรงเนี้ยร่องเนี้ยมันแก็บตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่กว้างออกกว้างออกกว้างออกนะครับบ่งบอกถึงการเซตตัว ของเขานั่นเองนะครับผมเนี่ยหนามจะถี่ นะฮะ สังเกตเรานิ้วจิ้มไปเงี้ยติดหนามแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกที่แก่นะครับ มักฐานเขาจะห่างออกเลยนะครับห่างออกห่างออก อันนี้คือการสังเกตแบบง่ายๆนะครับชม ดูปิงอ่ะปิงก็จะเป็นเห็นไหมครับแทบจะไม่มีปมเลยนะครับ มีความรู้สึกนิดเดียวนะครับ ทรงเขานี่ลงมาเลยนะ ยังไม่ ได้อายุเขานะครับผม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับพาท่านผู้ชมมาชมการดูหนามทุเรียนเราดูหนามแบบไหน มีลักษณะยังไงนะครับ ที่ทุเรียนจะเรียกว่าแก่ หรือจะดูยังไงทุเรียนที่เรียกว่าอ่อนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ